ใช่เหรอตำรวจจราจรคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรล่ะครับเนี่ย สำรวจข้อมูลจราจร
สวัสดีครับเดี๋ยวที่ร้านหน่อยพี่ครับสำรวจข้อมูลหน่อย
สำรวจข้อมูลมีด้วยเหรอครับสำรวจข้อมูล มีด้วยเหรอสำรวจข้อมูลอ่ะ ฮะ สำรวจข้อมูลอะไร
ครับพี่หมดครับ
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอโครงการอะไรเนี่ย น้องนี่โครงการอะไรของน้องเหรอครับ
ครับ
โครงการอะไรครับเนี่ย
พอดีว่าขอให้กรอกแบบสอบถามครับพอดีเพราะว่าเขาจะทำถนน
ใคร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 กำหนดมาถนน
ครับผม
ใช่เหรอ
ครับมีมีมีใบมาครับมีใบขออนุญาตมาครับพี่ครับ ถ่ายถ่าย
เอ้าแล้วทำไมไม่เรียกกันมาเนี่ยเนี่ยตั้งหลายคันทำไมอ่ะ
ครับก็คือสุ่มเรียกเฉพาะบางคันครับพี่
เฮ้ย มันต้องสุ่มเรียกต้องมีเหตุที่น้องพี่พี่ไม่สะดวกให้ข้อมูลได้ปะล่ะ
อ่าได้ครับถ้าเกิดว่ารีบ
เออพี่มีหลักฐานน้องจะดูอะไรดูน้องน้องไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในใครอะ
ครับพี่ครับ
หลักฐานมาจากไหนอะไรยังไงล่ะครับ
ครับถ้า
มันเสียเวลาพี่เดินทางเลยเนี่ยเออ
โอเคครับพี่ครับครับขอบคุณครับผม
มีด้วยเหรออย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่ใครใครก็เป็นเจ้าหน้าที่หัวหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่มีใครเป็นหัวหน้าเนี่ยจะคุยสักหน่อยเนี่ย รถติดบานเลย เอ้ยอะไรวะได้เหรอ เฮ้ยทำอะไรแปลกๆกันเนี่ย
รู้เลยครับพี่
นะครับมีสำรวจข้อมูลมีด้วยด่านสำรวจข้อมูลมีเหรอครับ เออ อะไรของบางประหันใช่ไหมน้อง
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่คนนี้ก็ได้ครับ
ก็คือใครคุยคนนี้คือใคร
พอดีว่าผมเป็นนักศึกษาเขา
เขาเข้าใจน้องพี่เข้าใจน้องพี่ไม่ได้ว่าน้องพี่งงไงพี่งงว่าเอ้ยสำรวจข้อมูลมัน
ถามพี่คนนี้ได้
เพราะเป็นอาจารย์ให้มาทำมาน้องเรียนเรียนชั้นไหนสำรวจข้อมูลนะมันต้องระดับปตรีครับ ระดับปตรี ปริญญาตรี
พี่ครับ
พี่ก็คือใครทำอะไร คืออะไรคือยังไงครับเนี่ยดูข้อมูลคืออะไรยังไงอธิบายฟังดิมันมีเหรอ
อ๋อ ข้อมูลคือสัมภาษณ์ที่จะเก็บข้อมูลที่จะไปพัฒนาจะเป็นสะพานข้ามแยกตรงท่าทุ่งทุ่งมะขามย่องฮะ
อ้าวมัน มันไม่ได้มันจริงไม่ต้องสำรวจนี่ความคิดผมนะ
ครับ
ไม่ต้องสำรวจหรอกอย่างเงี้ยแต่ทำเขาทำทั่วทั่วประเทศเห็นก็สำรวจเลยผมก็ทำถนนไม่เห็นสำรวจเลย
มันมันก็เก็บเก็บข้อมูลไปเพื่อที่ไปวิเคราะห์อีกทีนึงครับพี่ ใช่ครับผมเลยก็
มัน มัน
เก็บก็ผมทำทำมาสามสี่วันแล้วก็อยู่คนละฝั่ง
ไม่แล้วแล้วอยู่เป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ผมเป็นอ่าพนักงานเอกชนครับผมเป็นบริษัทเป็นบริษัทเนี่ยเป็นที่ปรึกษา
เอกชนบริษัทไหนครับ บริษัทไหนชื่อสาบริษัทไหนครับ
เอ็น เอ็ม เอ ครับผม
เอ็ม เอ
ใช่ครับผมเป็นที่ปรึกษาเป็นบริษัทที่ปรึกษาครับผมอีกทีหนึ่ง
แล้วเล่นสุ่มอย่างเงี้ยมันมันได้ใช้ได้รถติดกันบานเลยอะ
อ๋อครับผมขอโทษด้วยครับพี่
อย่างเงี้ยต้องดูด้วยรถมันติดบานเลยมันไม่ใช่
ได้ครับพี่ ครับผม
มันไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่นะเนี่ยนะอยากจะพูดออกออกสื่อหน่อยเนี่ยอ่ะเนี่ย
<laughs>
พูดหน่อยสิครับว่าว่าสักหน่อยหนึ่ง
คือดีผมผมมาแค่สำรวจเก็บข้อมูลครับผม
อ่าอ่าสำรวจเนาะ อ่าอ่า แล้วตำรวจมาเนี่ย มันใช้เงี้ย
ครับ ครับ
ครับ แล้วรถมันติดทำไมเขาไม่ระบายรถทำไมไม่
ได้ครับผมก็คือถ้าไม่สะดวกเราก็จะปล่อยผ่านอย่างเงี้ยครับผมคือเรา
เนี่ย เนี่ยก็ไม่เนี่ยก็ติดเต็มเลยคนจะเดี๋ยวรถน้อยใหญ่ก็มีใช่ไหม
อ๋อครับพี่ขอบคุณมากขอโทษครับผมงั้นเชิญเลยครับพี่
เออ ผมเนี่ยจะคนเดินทางเขาติดภาระธุระเขามีเยอะแยะ
ครับ
เนี่ย นี่บางปะหันนะครับ ที่บางปะหันมีงี้ด้วย ผมก็ไม่เข้าใจไม่เคยมีนะ ในประเทศไทยก็ไม่เคยมีครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเดินทางทั่วประเทศแล้วเพิ่งเจอครั้งแรก เพิ่งเจอครั้งแรกเลยครับ บอกตรงเพิ่งเจอครั้งแรก นะครับสภ.บางปะหัน เออ เรียกเก็บข้อมูล มันใช่เหรอ มีเหรอจะสร้างสะพานมาดักเรียกรถเก็บข้อมูล ไม่ถูกบ้าง